เสร็จแล้วป่าหลุดจับโอ้ยขาด โอ้ย เล่นลายขาดจ้อย
เย้
ปลานี่ไปเฮ็ดเล่นลายขาดไปเลย
มีวัดเว้าวัดเว้า
โอ้เอาผักให้คนนี้
ไหลมองคือเห็นเลี้ยวกูมา
มื้อนี้เรามาซีดเบ็ดกับหัวหน้าทั้งสอง
อีกแล้ว
กับหัวหน้าเนียบกับหัวหน้าเค้ก <laughs> ซีดเบ็ดปลามันหมู
เออประวางเห็นมันก็โทรศัพท์ปวดอยู่แล้วบัดนี้ จะบ่ได้เป็นเพื่อนกันบ่ล่ะติ
เป็น
เอา ไปตาม ยกขึ้นไปไหม โอ้ยไอ้เอามาอ่องเนาะ
ที่ฝั่งไทย ทหารที่บ่มาบ่ายเฮาแหละ ไปถ้าไปลุ้นกันว่ามันสิมีโตบ่ โอ้ลงก่อนหมู่อีก เออติด
ก่อนหมูเลยลองก่อนหมูเลย
ติดหัวตากล้อง <laughs> โง่ยลง
จะไปห่อหน้าห่อตาก่อนได้ก็บ่ได้
เข้ามึงเนี่ยมัน สภาพกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เจ้าก็ทันทายให้กู เข้าก่อนก็บ่ได้
ปลาให้บุตอดอยู่ ที่เบ็ดแล้วมันนำรถคนนี่นำเข้า ว่ามันปลากินเบ็ดได้
นำก่อนนำ
อ๋อตอนนี้ราชันกำลังดึงปลาขึ้นมาเนาะนายท่ายมาซั่นดิ
นี่
เอาใกล้ๆมาใกล้ๆปลามันหมูเด้อปลาเขียวไก่ปลามันหมู โอ้แจ้งนี่ไว้ตอนนี้ เอ๊ะ
ได้แต้มมาแล้ว
แต้มแรกของเพิ่นมาซั่นดิ
อันนี้ระบาดนี่
อ๋ออีกแล้วอีกแล้วตัวต่อมาตัวต่อมาว่าซั่นเด้ราชันว่ากำลังเยอะขึ้นมาตอนนี้นะ
เอาเอาเกาะเกาะ
ปลายังโมฮู้ปลายังโมฮู้ว่าซั่นเด้
เออ
เขียวไก่เขียวหมูคือเก่าว่าซั่นเด้
กึดละ
เอาเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วว่าซั่นเด้ราชันว่า
นี่
อุ้ยเขียวไก่เขียวไก่ว่าซั่นเด้ ย้อนแสง ย้อนแสงหน่อยนึงเด้อ
นายหัวนายหัว โอ้ แต้มคู่ บ่ธรรมดา
ทูแบ็กทูว่าซั่นเด้
เออ คู่แรกคู่แรกในหัวเปิดงานก่อน มาแล้วมาแล้ว ใช่แล้วตัวป่า มาอีกแล้วแต้มหนึ่ง นายหัวเห็ดอีกแล้ว เป็นไงเนาะทางกลางเขานี่
นี่สองตัวบัดเดียว
เอามาจากไหนเอามาจากไหน
เก็บปลาจะดัก
เครื่องดื่มมีครบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่างับงับ
สองคันพร้อมกัน อือ
ถ้ากูดิแม่ล่ะ
<laughs> อันนี้มีปะ
มี โอ้ฮะมวนสิฮอดเลยแห่งหนัก
ตัวเดียว
อยู่ลงใส่
สองคนสองแต้ม แหมแนวนี้ดีไหมพอตีมวนเนี่ย เห็นไหมป่า โอ้เธอที่เห็นแต้มคนฝั่งกลาง
จักกระชวนจักกระชวน
เธอที่มาแต้มนะมู ใช่โอ้คู่คู่ มันมาเป็นคู่ <laughs> แพ็คคู่แพ็คคู่ เอาได้เป็นคู่เอาได้ปลาปากนั่นตัวนะ
เออ เทียนเทียน
โอ้มาแปลกหมู่ไว้คู่กันได้คู่คนละแนว
ดูโทรศัพท์
ปลาเก็ดแต้มแรก โอ้ทำมาจากชั่วโมงกันนี่เฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ช่วงหนักๆแรกเขากล้องงาผู้ชน
อืมเป็นไงตัวเป็นฟอก
โอ้ตัวไง อืม
กู้มัน
เบิ่งแขวมันพุ่นน่ะ เอาบ่มันดวงเดียวเกาะโตพร้อมมันน่ะ มันเกาะโตมันพร้อมเลย โอ้นายคนทางกลางอันนี้มานแล้ว ดึงเอาดึงเอาแท้ไม่ค่อยได้เลย
มันคือหนักแท้
มาอีกแล้วสีหนักๆเพิ่นว่า
มันคือหนักแท้
ใช้ป่าดีมาแล้วแป๊บๆตัวเดียวแล้วลงท้องคุณ
หนัก
ดี
มันคือหนักแท้
สูงไง เออ ของแท้มีจิรีแล้วนายไทยนี่
ทีมมา
มาอีกแล้วแต้มหนึ่ง
แซ่บบ่แซ่บกับแสนซาวหั่นแหละโลหนึ่ง
นายหัวบาทเนี่ย โอ้พี่ได้ว่าเฮานายไทยคือว่ามิดแท้ เบิ่งบรรยากาศ เขียมฟังไทยดีตำรวจบ่ออกมามื้อนี้
ปิ้งกับส้มผัก เข้ากันอำลำ
คันเฮานี่คือว่ามิดจิรี
เดี๋ยวบริการน้อง
หำบ่ด่างวะ
ลมกับลูกค้า มันสนใจไปเบิดทุกป่าบางแนบปลาฟอกปลาฟามันก็สนใจ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ใช่ตัวป่า
อืม
โอ้
เอาแบบเน้นๆเลย ไปปากสิบ่
บัวเออปลาปาก
ยกขึ้นเลยเอาเลย
ก็ปากน้อย
ปลดเอาปลดเอา มันปลดบ่ได้คากล้องออกมาพี่
เอาฮะเอาลง
เอา
เอาแบบหำด่างอีกหวะปลาแค่ดิวะมาอีกแล้วมาอีกแล
มันหนักแท้ เออหลังหนึ่งร่อน้
วเอ้
อือหลังหนึ่งร่อนแค่ที่เห็นตัววันนี้
ย
ห้าห้ากล้องหลายป่าจนดึงเข้าลืบ
แทนที่สิโยกขึ้นมาก่อนก็บ่
โอ้ยเรียนหลุดละ
ปลาบ่ได้บัดนี้
ไหนหนักอยู่
บ่ได้นะเจ้าเสือข้อยนี่นะ
ไหน
เออยังขามาอยู่
โอ้หากล้องโดนเลยปลาจนดึงเข้าลืบเอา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 เบ็ดเบ็ดดี
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เกือบเนาะเกือบไม่ได้กิน
ไตวันซะเด้ไตไตราชันว่าซั่นเด้
เอาแล้วนะ
เออ
โอ้ยคันเบ็ดจนหักโอ้ย
กูว่าแล้วเอาฟาดทิ่มเลยบัดนี้
เอา เอาแกเอากล้องคันเบ็ดจนหัก
เอาใหญ่หลายคันเบ็ดจนหักเนาะ
โอ้ยตัวบักใหญ่
ใหญ่หลายคันเบ็ดจนหักเห็นฮอดปูฮอดปลาอิหยังหักคามือว่าซั่นเด้หักคามือ
โหดเกิน
หักคามือเลยว่าซั่นเด้นายหัวแนบ
โอ้โอ้อันนี้เนี่ยปลาเก็ตว่ะ
โอ้ยใกล้แล้ว
วะเอามันคือพันมาจริงๆนี่โอ้กินกันกินพร้อมกันหมดสามคน
ยกขึ้นมาเลยไหม เด็ดหักกูลง
ผู้ที่ผู้ที่เป็นหักก็มีมันแปลงกันยังไงเนาะ
อันเบ็ด
เอาเมื่อกี้นี่ก็ว่ากดติดนะมาอีกแล้วแล้วจะที่เป็นไป
บ่เข้านะปลากินบ่ฮู้อีกแล้วนะเนี่ย
มาอีกละมาอีกละ
ปลากินบ่ฮู้สาเหตุ
ไตใหญ่ปลาตอดเบ็ดบ่ฮู้เมื่อว่าซั่น
มันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่พอดีถึงบัตรง่ายไหมไป
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โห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 แต่ละเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ดีดบางทีเข่ากองงับมาอีกแล้ว
อ้าวโธ่
โอ้ตัวใหญ่
อีลงคลองอีลงคลองมา
มาบักใหญ่โดดๆมาให้หนึ่ง
จีมาโอ้ย
อืมถึงแล้วเอาครีมโอ้ที่ว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วนายหัวบัดนี้นะปินลงควงลงควงมาแล้ว
อันเก่า นี่
ดึงขึ้นมาคุณแล้วผู้ทางกลางเป็นผู้ปลดเอ้าหลุด <laughs> ตัวบักใหญ่นักนะมาเมื่อกี้นี่นะปลาแคบใกล้เลยมันหุยเยอะจอยบับ <laughs> โอ้นี่แต่นายท้ายเขาสิแต่บ่ถึงแต่ไตไตไตแตกนะเบิ่งแต่ป้ายเหือสามตัวแท้ๆ
สองสี่หกโจะกงเลยว่าติ
อืมเสือกบ่ซื้อบ่ถือถึกเหรอ
อืม
ไปแล้ว
มาอีกละมาอีกละมาอีกละ
อ๋อตัวนี้บุรุษบักเอฟกืนแล้ว
เออกลืนก็กลืนเหี้ยปวด
กดเอาตัวนี้ลงมา
เอากิมนะ
อะไรแล้ว
อันนี้แนวผู้หนึ่งหมุนเบื้องขวาแล้วผู้หนึ่งหมุนเบื้องซ้ายเอย
คนละเรื่องแล้ว
เออมันก็บ่ฮู้คือกันแล้ว
มาอีกแล้ว
ผู้หนึ่งแหงขวาผู้หนึ่งหมุนเบื้องซ้ายมาแล้ว
มันอื่นจ้างก็บ่ได้มั้ย
โตบักใหญ่พวกมันคือหมานปลาเก็ดแท้สบายเกิน นอนสิทธิ์นั่งสิทธิ์แล้วบัดนี้แต่เว้นเริ่มค่อยเลยเด้เริ่มค่ำแล้วเสร็จแล้วป่า
เอ้า
ฝาว
นี่
<laughs> โทษฐานที่โทษฐานที่นอนเอาได้เวลาเมื่อบ้านแล้วเด้ได้เวลาเก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้ว
ว้าวสิ
โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่
แล้วก็ปิดหน้าปิดตาก่อนเนี่ย
ว่าผลงานบักเอฟพี่น้องบักเอฟ
นี่จะป่าล้วนๆมัน
จะป่าร่อนจ้อนน้ำก้อนปังไงหมดแล้วหมายแรกของปีมาแล้วผลงานมือนี่โอ้มีแต่ตัวใหญ่ปานนะพอได้งัดเพื่อนว่า